Moon Knight episode ที่ 4 น่าจะทำให้พวกเราทุกคนกุมขมับกันอย่างพร้อมเพรียงและพูดออกมาพร้อมๆกันว่าอะไรครับเนี่ย <laughs> ใช่ไหมผมว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเหมือนกัน เอาละวิดีโอนี้ The Moof ก็เอาข้อมูลข้อสังเกต Easter egg และก็แน่นอนนะครับคำอธิบายกับความเป็นไปได้ในตอนจบ episode ว่าผมคิดเห็นยังไง มีสมมติฐานอะไรที่เป็นไปได้บ้าง นอกจากนั้นก่อนจะเริ่มก็แจ้งเตือน spoil เหมือนเดิมนะครับผู้ชมที่ยังดูภาพยนตร์และก็ซีรีส์ของ Marvel ยังไม่ครบก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะ Moon Knight episode ที่ 4 เริ่มต้นเรื่องด้วยการกลับมุมกล้องอีกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าสิ่งที่มาร์คสเปกเตอร์ได้เจอ หรือว่าแม้แต่เราในฐานะคนดูที่ติดตามมาตั้งแต่แรก ทุกสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด ตัวละครที่ปรากฏตัวในฉากนี้ก็คือร่างอวตารของโอไซริสที่กำลังเอารูปปั้นหินที่ใช้ผนึกคอนชูไปเก็บเอาไว้ ฉากนี้ทำให้สมมติฐานเกี่ยวกับการผนึกเทพตนอื่นๆ และการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายของพวกเขามีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น เพราะคุณผู้ชมจะเห็นว่าภายในนั้นมีรูปปั้นหินอยู่รวมกันถึง 10 องค์ครับข้อมูลเพิ่มเติมก็คือรูปปั้นสลักหินเหล่านี้ถูกเรียกว่าอุชับติ ชาวอียิปต์มักจะใส่เข้าไปในสุสานเพราะเชื่อว่าเหล่าบุคคลสำคัญที่ตายจากไปจะได้มีผู้รับใช้ติดตามไปหลังโลกแห่งความตายครับ ตัดสลับมาที่สตีเวนกับเลล่า เราจะเห็นแมลงปีกแข็งสคารับบินขึ้นจากผืนทราย ซึ่งสคารับนั้นสื่อถึงวัตถุโบราณที่เป็นเข็มทิศนำทางไปยังสุสานของอัมมิตและตามตำนานเทพอียิปต์จะมีเทพตนหนึ่งที่มีศีรษะเป็นรูปทรงของแมลงปีกแข็งแบบนี้เลยครับ เทพตนนั้นมีชื่อว่าเคปพรีผู้เป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ในยามเช้า การสรรสร้างและการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉะนั้นการได้เห็นสคารับในฉากนี้ก็เพราะว่าอีกไม่นานพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น หรืออาจจะแฝงนัยยะอื่นๆพ่วงแถมเข้ามาด้วยก็ได้นะครับ เช่นนับจากนี้พระเอกจะไม่มีคอนชูคอยช่วยเหลือ หรืออาจจะสื่อถึงสถานการณ์ในช่วงครึ่งหลังของ episode ก็ได้สมุนของอาร์เธอร์แฮโร่ไล่ตามมาจัดการ 2 ตัวเอกครับทว่าเลล่าก็ใช้เทคนิคพลุ flare แบบเดียวกับอลันแกรนต์จาก Jurassic Park ภาคแรกล่อให้ทีเร็กซ์พุ่งไปอีกทาง แต่ว่าหญิงสาวกลับใช้มันปาเข้าไปในคลังกระสุนจนทำให้ศัตรูถูกเก็บเรียบ ทั้งสองคนออกเดินทางไปยังพิกัดสุสานอมิตที่ได้จากเบาะแสแผนที่ดวงดาว ระหว่างทางเราก็จะเห็นตัวตนของสตีเวนที่แตกต่างจากมาร์กนะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้มาร์กพยายามที่จะกันเลล่าออกไปเพราะกลัวเธอจะเป็นอันตรายจากชีวิตที่สุ่มเสี่ยงของเขา แต่ว่ากลับกันสตีเวนไม่ได้คิดแบบนั้น เขาหลงรักเลล่า ทั้งคู่ชอบอะไรที่เหมือนกัน และนั่นทำให้ทั้งสองตัดสินใจเดินทางไปยังสุสาน แล้วก็ไม่ยอมให้มาร์คเข้ามาควบคุมร่างได้อีกถ้าไม่จำเป็น รอยกระสุนบนกระจกหน้ารถแม้จะมีอยู่ด้วยกัน 4 จุดนะครับ แต่ว่าซีนนี้ก็เลือกที่จะใช้แค่ 3 เพื่อสะท้อนตัวตนหลายบุคลิกของพระเอกที่มีด้วยกัน 3 คน ทั้งนี้แม้จะดูจนจบตอน แต่เราก็ยังไม่เห็นการปรากฏตัวของเจคล็อกลี่ ฉะนั้นก็คงจะต้องลุ้นต่อไปใน episode หน้าครับ บริเวณช่องเขาที่ใช้ผ่านเข้าสู่พื้นที่ที่เป็นพิกัดของสุสานมันจะมีแพะตัวหนึ่งมองลงมาจากด้านบนเนินหิน ซึ่งแพะก็เคยปรากฏมาแล้วใน episode ก่อนหน้านี้ ในตอนที่อาเธอร์พาพระเอกไปเยี่ยมชมพื้นที่ปกครองของเขา
Go. You know? Yes.
หน้าทางเข้าสุสานจะมีเครื่องมือเปื้อนเลือดตกอยู่เป็นเบาะแสว่าข้างในสุสานอมิตนั้นไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิดครับอุปกรณ์ชิ้นนี้มีไว้เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมเข้าสู่กระบวนการทำมัมมี่แบบที่เราได้เห็นในตอนถัดมาที่เลล่ากับสตีเวนต้องซ่อนตัวนั่นเอง อสุรกาย undead ตนนี้นอกจากจะทำหน้าที่ปกป้องสุสานพวกมันยังเอาเหยื่อมาทำมัมมี่อีกด้วยซึ่งขั้นตอนในการทำพระเอกก็ได้อธิบายเอาไว้ใน episode แรกตามนี้ครับ
Take this big metal hook, right? And they'd go up the old nozzle and all the organs would come out except for the heart.
Muscle Memory หรือว่าความจำกล้ามเนื้อคือจุดที่เชื่อมโยงตัวละครมาร์กกับสตีเวนเข้าด้วยกัน เพราะแม้จะเป็นคนละบุคลิก แต่ว่าความจำกล้ามเนื้อก็ยังเป็นคนคนเดียวกันอยู่ โดยทางปฏิบัตินะครับ Muscle Memory ก็เหมือนคุณผู้ชมชอบทำกิจกรรมที่ต้องใช้การฝึกฝนบ่อยๆ นานๆ ร่างกายมันก็จะจดจำไปเอง เช่นการเล่นกีตาร์ แม้จะหยุดเล่นเป็น 10 ปี แต่ว่าพอจับอีกครั้งก็ยังพอจะเล่นได้อยู่ หรือว่านักฟุตบอลที่สามารถกะทิศทางและความหนักเบาในการเตะได้สตีเวนจึงสามารถทำบางอย่างแบบเดียวกับมาร์กได้ในช่วงเวลาที่คับขันนะครับ เช่นการขับรถเอาตัวรอดซีนต่อสู้ใน episode ที่ 2 หรือว่าจะเป็นฉากที่มาร์กต่อยตัวเอง พฤติกรรมนี้ก็เป็น Easter egg ไปยังภาพยนตร์ Fight Club ที่เอ็ดเวิร์ดนอร์ตันเอามือชกหน้าตัวเองครับยังไงก็ตามข้อสังเกตก็คือถ้าไม่ได้มองให้เป็นมุกตลกของเรื่อง เราจะได้เห็นได้ยินเสียงที่เป็นแบบเดียวกับตอนที่พระเอกกำลังจะเปลี่ยนเป็นอีกคน ให้คุณผู้ชมลองดูอีกรอบแบบนี้ครับ สมมติฐานที่เพิ่มเข้ามาอีกข้อนะตรงนี้ก็คือ moment นี้จะเป็นเจคล็อกลี่ที่เข้ามาสวมบทบาทแทนสตีเวนแล้วพยายามทำตัวให้แนบเนียนหรือเปล่า เพราะกว่าเขาจะไถลลงมาก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันครับคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงกับฉากนี้ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนได้นะ ตัวอักษร E กับ L กลับหัวคือส่วนหนึ่งของชื่อสกุลของเลล่าที่เธอตั้งใจเขียนเพื่อรำลึกถึงพ่อ ฉะนั้นก็เท่ากับว่าชื่อในพาสปอร์ตปลอมของเธอนั้นจะเป็นชื่อจริงๆของตัวละครคนนี้ครับ
It's a maze.
It's amazing.
No, like there.
Amaze และ Amazing เป็นการเล่นคำพ้องเสียงของ2ตัวเอกนะครับ Amazing สื่อถึงความน่าตื่นเต้นความอัศจรรย์ ส่วน Amaze หมายถึงเขาวงกตทั้งนี้เขาวงกตที่ซับซ้อนก็เปรียบได้กับการเข้าถึงสุสานแห่งนี้ที่ต้องแก้ปริศนา เข้ามาแล้วก็ยังเจอเส้นทางที่คดเคี้ยวไม่ตรงไปตรงมา แล้วก็ต้องการการถอดรหัส อีกทั้งอาจหมายความถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ได้ด้วย โดยเฉพาะพระเอกที่ตอนสุดท้ายนั้นก็ดูเหมือนว่าทั้งสตีเวนและมาร์กก็ต้องเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่คล้ายๆกับเขาวงกตด้วยเช่นกัน ดวงตาแห่งฮอรัสคือคำใบ้ที่ระบุว่าร่างอวตารของอมิตเป็นฟาโรห์ที่มาเฉลยให้เซอร์ไพรส์อีกต่อหนึ่งนะครับว่าเขาคนนั้นก็คือ King Alexander the Great ทั้งนี้ดวงตาแห่งฮอรัสนั้นสื่อถึงสุขภาพที่ดีการรักษาบาดแผลแล้วก็การปกป้องที่มาของดวงตานั้นเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างเทพฮอรัสและเซตนะครับเมื่อเซตได้ทำลายดวงตาของฮอรัสไม่นานตาที่ถูกทำลายก็ฟื้นสภาพกลับเป็นปกติอย่างรวดเร็วทว่าบางความเชื่อก็บอกว่าดวงตาหายเป็นปกติและถูกส่งคืนเจ้าของโดยการช่วยเหลือของเทพตนอื่นๆฉะนั้นเมื่อค้นพบว่าดวงตาของตนเองมีพลังพิเศษในการรักษาฮอรัสจึงถวายดวงตาของเขาให้กับพ่ออย่างโอไซริสเพื่อหวังให้พ่อฟื้นคืนชีพกลับมาทั้งนี้ถ้าอ้างอิงตามความเชื่อก็น่าจะเป็นไปตามที่สตีเวนบอกนะครับว่าสัญลักษณ์อันนี้มีไว้เพื่อปกป้องบุคคลสำคัญที่ล่วงลับสู่แดนปรโลก มาพูดถึง King Alexander the Great กันบ้างครับ อเล็กซานเดอร์มหาราชคือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่บุกยึดครองดินแดนมากมายในช่วงประมาณ 300 ปีก่อนคริสตกาล เริ่มต้นจากการขึ้นครองราชย์ในวัย 20 ปี เมื่อพระบิดาคิงฟิลิปถูกลอบปลงพระชนม์ ส่งผลทำให้อเล็กซานเดอร์ได้ขึ้นครองราชย์และกลายเป็นราชาแห่งมาซิโดเนียที่ตั้งอยู่ในประเทศกรีซปัจจุบันครับ จากนั้นเขาก็ลงมือกำจัดเหล่ากบฏจนหมดแล้วค่อยขยายอาณานิคมไปยังดินแดนต่างๆ ตั้งแต่ซีเรีย เปอร์เซีย อียิปต์ บาบิโลเนีย ยาวไปจนถึงอินเดียครับ ทั้งนี้ความตายของมหาราชาก็ยังเป็นที่ถกเถียงจนมาถึงปัจจุบันนะครับว่าท้ายสุดแล้ว เขาตรอมใจตายเพราะพลั้งมือสังหารเพื่อนนักรบด้วยโทสะป่วยตายด้วยไข้ไทฟอยด์หรือว่าถูกลอบวางยาพิษทว่าข้อเท็จจริงที่ตรงกันก็คืออเล็กซานเดอร์ the Great จบชีวิตด้วยวัย 32 ปีณเมืองบาบิโลนครับและศพของเขาไม่ได้ถูกพากลับไปยังอาณาจักรบ้านเกิดอย่างมาซิโดเนีย แต่ว่าเป็นดินแดนประเทศอียิปต์ที่เชื่อกันว่าสุสานของเขานั้นถูกเก็บเอาไว้ในเมืองที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างอเล็กซานเดรีย เมืองท่าของประเทศอียิปต์ที่คงอยู่จนมาถึงปัจจุบัน ทีนี้การที่ MCU หยิบเอาอเล็กซานเดอร์ the Great มาอ้างอิง โดยเฉพาะการที่เขาเป็นร่างอวตารของอามิดก็เท่ากับว่าอเล็กซานเดอร์ใน MCU นั้นทรงพลังได้เพราะพลังของอามิดครับ และการที่เขารอดพ้นจากสงครามเรื่อยมาก็คงจะเป็นเพราะพลังอมตะจาก Elder God แบบเดียวกับการรักษาบาดแผลตัวเองด้วยพลังของคอนชู ทั้งนี้การทรยศหักหลังอามิดก็อาจจะเป็นการตีความของผู้แต่งให้สอดคล้องกับประวัติของอเล็กซานเดอร์ที่พลั้งมือสังหารเพื่อนก็ได้ เพราะว่ามันได้นำไปสู่การจบชีวิตลงของเขาในที่สุดข้อมูลประวัติศาสตร์มองว่าการตรอมใจจนตายคือสาเหตุ ส่วน MCU ก็คงตีความว่าพอไม่มีพลังฟื้นฟูก็เลยถูกสังหารให้สิ้นใจได้นั่นเอง ร่างของอเล็กซานเดอร์ยังถูกวางทับด้วยเครื่องประดับตกแต่งที่มีลักษณะแบบเดียวกับสคารับที่อาร์เธอร์แฮโร่ใช้นำทาง และมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตที่ช่วยยืนยันว่าราชาผู้นี้เป็นร่างอวตารของอามิดจริงๆ ความน่าสนใจก็คืออุชับติของอามิดนั้นถูกฝังเอาไว้ภายในร่างมัมมี่ของอเล็กซานเดอร์ ซึ่งแตกต่างจากคอนชูที่ถูกพาเอาไปไว้รวมกัน ฉะนั้นก็เท่ากับว่าตอนที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินโดยเอเนียดหินสลักอันนี้ก็น่าจะถูกขโมยไปแล้วก็เอาไปไว้เคียงคู่กับอเล็กซานเดอร์ ซึ่งถ้าสมมติฐานนี้จริงนะครับมันก็แฝงนัยยะความรู้สึกผูกพันที่มหาราชามีต่ออัมมิตเพราะแม้จะตายไปแล้วทั้งสองก็ยังอยู่ร่วมกันในสุสาน เลล่าได้รู้เบาะแสการตายของพ่อจากคำบอกเล่าของอาร์เธอร์แฮโร่ครับนั่นทำให้ทั้งสองตัวเอกเมื่อเจอกันอีกครั้งในสุสานหญิงสาวจึงต้องการพูดคุยกับมาร์คโดยตรง และสตีเวนก็ตอบรับความต้องการของเธอครับนัยยะของซีนนี้ก็คือแม้สตีเวนจะไม่ยอมทำตามที่มาร์คบอก แต่เมื่อคนที่เขาแอบชอบสั่งพี่แกก็สวิชตัวตนให้ทันที คือไม่แน่ใจว่าตั้งใจยอมอยู่แล้วหรือว่ากลัวเจอดราม่านะครับมาร์คยอมรับว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์สังหารพ่อของเลล่าจริงๆ แต่เขาก็ไม่ใช่คนทำทว่ากลับเป็นเพื่อนของเขาที่เกิดโลภขึ้นมา ประเด็นเนื้อเรื่องตรงนี้จึงตรงกับ comic นะครับที่พ่อของมาลีนถูกบุชแมนสังหาร และยิงมาร์คจนตาย ทั้งนี้เพื่อนในทีมที่เขาหมายถึงนั้นเป็นไปได้ทั้งเฟรนชี่จอห์นปอลดูคามนะครับหรือว่าอาจจะเป็นบุชแมนก็ได้ เอาล่ะช่วงเวลาแห่งความพลิกผันและความงงก็บังเกิดต่อจากนี้นะครับเมื่ออาร์เธอร์ตัดสินใจยิงพระเอกที่ไม่ยอมร่วมมือด้วย กระสุน2นัดก็เสมือนการยิงใส่มาร์กกับสตีเวนที่จะไปปรากฏในโรงพยาบาลจิตเวชพร้อมกัน ส่วนตัวตนอีกคนนั้นถูกปล่อยให้เป็นความลับเพราะว่าโลงที่เก็บร่างของเจคไม่ได้ถูกเปิดออกมาครับ ภาพได้ตัดสลับไปให้เราได้เห็นฉากการผจญภัยตามล่าสมบัติของสตีเวนแกรนท์ที่อยู่ในธีมเดียวกับอินเดียนาโจนนอกจากนั้นชื่อเรื่อง Tomb Buster ก็คล้ายกับ Tomb Raider ของลาร่าครอฟที่ออกค้นหาสมบัติในสุสานเหมือนกัน ฉากนี้ต้องการจะบอกเรานะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้เห็นมาตั้งแต่ episode แรกนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่องนี้ พระเอกที่ชื่อสตีเวนแกรนท์หรือว่าโคโยชาวกีเทพดวงจันทร์ของชาวแอสเท็กก็ถูกมาร์กเอามาแต่งเรื่องใหม่ในแบบของตนเอง ให้กลายเป็นคอนชูแทนครับ นอกจากนั้นในซีนต่อมาก็ชวนให้งงหนักเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าตัวละครมากมายรวมทั้งสิ่งของประกอบฉากนั้นล้วนเคยปรากฏมาแล้วใน3 episode แรก เริ่มต้นจากครอลลี่ลุงนักแสดงร่างทองนะครับ แต่ว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่กำลังประกาศรหัสบิงโก รูบิกคิวที่พระเอกเล่นเพื่อพยายามไม่ให้ตัวเองหลับ ไกด์นำเที่ยวที่เคยนัดทานข้าวกับมาร์ค เจ้าหน้าที่ FBI 2 คนที่เข้ามาพาตัวสตีเวนไปเจอกับอาร์เธอร์ก็เป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งถ้าอ้างอิงกับ comic ทั้งสองมีชื่อด้วยนะครับว่าบ๊อบบี้กับบิลลี่ ดอนน่าหัวหน้างานของสตีเวนตอนที่ทำงานที่พิพิธภัณฑ์ เธอกอดตุ๊กตาสคารับแบบเดียวกันเอาไว้ ขนมคัพเค้กก็สื่อไปถึงรถขนขนมที่สตีเวนใช้ขับหนีศัตรูครับ ภาพวาดนกฮัมมิงเบิร์ดที่มีศีรษะเป็นกะโหลกคอนชูที่เป็นแรงบันดาลใจรูปร่างลักษณะของเทพจันทราในจินตนาการของพระเอกโปสการ์ดบนไวท์บอร์ดก็คือโปสการ์ดที่แม่ส่งมาให้สตีเวนนะครับ แต่ทว่าจริงๆแล้วเลล่าเป็นคนแปะมันด้วยตัวเองครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ที่คนที่มาร์คโทรคุยด้วยใน episode ที่ 1 ไม่ใช่แม่ของเขา แต่ว่าเป็นเลล่า กัสเจ้าปลาน้อย ขนมที่เลล่ากิน นิ้วก้อยที่พันปลาสเตอร์รูปสคารับเอาไว้ ซีนหกล้มเพราะขาถูกพันกับรถเข็นก็ใช้มุมกล้องแบบเดียวกับซีนที่ตื่นแล้วตกจากเตียง หรือ figure Moon Knight ที่มาร์คน่าจะเป็นคนระบายสีลงไปด้วยตัวเองครับ ทั้งหมดที่เราได้เห็นเป็นเหมือนการแกล้งคนดูนะครับว่าจริง ๆ แล้ว เรื่องที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่มาร์คแต่งขึ้นเอง หรือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงทว่าถ้าพิจารณาดีๆ อันที่จริงแล้วสิ่งที่ผู้กำกับอยากนำเสนอก็คือ การทำให้คนดูได้รู้สึกสับสนแบบเดียวกับพระเอกนะครับที่เขาไม่อาจแยกได้เลยว่าอันไหนของจริง อันไหนเป็นความฝัน เรานะตอนนี้ก็มองไม่ออกเหมือนกันจนกว่าจะถึงวันพุธหน้า เอาละและก่อนจะไปกันต่อ The Moof ก็ขออนุญาตพักขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ IT ทั้ง PC โน้ตบุ๊ก Gaming Gear ปรินเตอร์ หูฟัง คีย์บอร์ด แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายน คุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice.co.th ก็สามารถใช้ Code The Moof เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ กรอบว่ายังมีน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักพับได้ไม่งอ คุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ ใช้ Code The Moof มีส่วนลด 100 บาทด้วยนะ มาร์คจะถูกพาตัวไปพบหมอที่ดูแลเขาและแน่นอนนะครับหมอก็คือตัวละครอาร์เธอร์แฮโร่ที่พยายามจะบอกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงแค่ภาพในจินตนาการที่เป็นผลมาจากอาการป่วยทางจิตของพระเอกเราจะได้เห็นภาพหมู่บ้านบนเทือกเขาแอลใน episode แรกรองเท้าที่อาร์เธอร์สวมใส่ก็เหมือนกันไม้เท้าที่หมอใช้ก็คล้ายกับไม้เท้าของอัมมิตรูปปั้นจระเข้ทองคำของตกแต่งรูปพระจันทร์เสี้ยวที่มีลักษณะเหมือนกับแผ่นพับสถานพยาบาลที่พนักงานฝ่ายบุคคลมอบให้พระเอกนอกจากนั้นข้อความที่หมออาร์เธอร์บอกกับเรามีประโยคที่น่าสนใจนะครับว่าไม่มีต้นไม้ใดจะเติบโตรับแสงสวรรค์ได้หากไม่เคยโน้มตัวลงไปยังอเวจีเทียบเท่ากับมาร์คที่ถูกยิงจนเสียชีวิตและนับจากนี้จะเป็นบททดสอบของเขาว่าจะเป็นยังไงต่อไปก่อนที่จะสรุปเรื่องนี้ผมขออนุญาตเล่าข้อสังเกตให้ครบก่อนนะครับมาร์คที่หนีออกไปจนได้เจอสตีเวนที่ถูกขังเอาไว้ในโลงศพทว่าระหว่างทางเขาจะเห็นห้องที่เคลื่อนไหวเอ็นไปเอ็นมาเฉกเช่นตาชั่งที่อาร์เธอร์ใช้ทดสอบสานุศิษย์ของเขาว่าควรค่าต่อการอยู่ต่อหรือไม่โลงศพอันที่2ก็มีคนอยู่ด้านในด้วยเช่นกันแต่ว่าพวกเขาเลือกที่จะละเลยมันเหมือนเป็นตัวบอกว่ามาร์คและสตีเวนต่างรู้อยู่แก่ใจครับว่าในจิตใต้สำนึกของเขายังมีอีกหนึ่งบุคลิกซ่อนอยู่และท้ายที่สุดก็คือการปรากฏตัวของทาวเรสเทพฮิปโปเสียงใสน่ารักกระดุกกระดิกที่ได้แอนโทเนียซาลิสมาให้เสียงพากย์ซึ่งถ้าคุณผู้ชมลองกดเข้าไปดูข้อมูลใน IMDb นะครับทาวเรสจะปรากฏตัวใน2 episode ที่เหลือด้วยโดยสถานะของเทพตนนี้ก็คือเธอเป็นเทพีแห่งการให้กำเนิดและตุ๊กตาของทาวเรสก็ปรากฏเป็นของที่ระลึกใน episode แรกมาแล้วด้วยเช่นกันครับ เอาละครับข้อมูลเนื้อเรื่องข้อสังเกตกับ Easter Egg ก็จะประมาณนี้ครับต่อไปมาพูดถึงความเป็นไปได้ในซีนช่วงใกล้จบนะครับว่าสุดท้ายแล้วอะไรเป็นอะไรกันแน่ส่วนตัวนั้นผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าทีมสร้างตั้งใจทำให้คนดูรู้สึกสับสนแบบเดียวกับที่สตีเวนรู้สึกมาโดยตลอดเพราะมันเป็นบริบทที่อยู่คู่กับตัวละคร Moon Knight และเรื่องราวในลักษณะแบบนี้ก็เคยถูกเล่ามาแล้วใน Marvel Comics ที่แต่งโดยเจฟเลอไมล์ในเรื่องนั้นเริ่มต้นด้วยฉากที่มาร์คเดินทางไปพบกับคอนชูณวิหารที่เขาเคยพบกับคอนชูเป็นครั้งแรกพระเอกมาในชุดผู้ป่วยที่มีอาการไม่ค่อยสู้ดีนักเขารู้สึกว่าตัวเองกำลังจะตายและคอนชูก็คิดเห็นแบบนั้นทว่าเทพจันทราก็บอกกับเขาว่าหากนายอยากเกิดใหม่นายจะต้องผ่านการเจ็บปวดไปให้ได้ฟื้นความทรงจำว่านายผ่านอะไรมาบ้างและนี่จะเป็นหนทางเดียวเท่านั้นทันใดนั้นเองที่ภาพทั้งหมดย้อนกลับมาเขาก็ตกใจตื่นพร้อมกับค้นพบว่าตนเองกลายเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลจิตเวชซึ่งคนที่แวะมาพาตัวพระเอกไปก็คือบิลลี่กับบ๊อบบี้ทั้งสองฉีดยาระงับประสาทให้ยานอนหลับกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้าโดยเหล่านี้ก็คือกระบวนการที่ใช้รักษาคนไข้ของที่นี่ครับพระเอกจะได้เจอกับเพื่อนเก่าในนั้นด้วยเช่นครอลลี่เฟรนชี่เพื่อนสนิทหรือว่าแม้แต่มาลีนคนรักของเขาก็เป็นคนป่วยด้วยเช่นกันทว่าทุกครั้งที่ได้เห็นคนรู้จักภาพความทรงจำมันก็ย้อนกลับมาส่งผลทำให้มาร์คเองก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นเรื่องจริงอันไหนเป็นความฝันในขณะเดียวกันในช่วงเวลากลางคืนเขาก็สามารถสื่อสารกับคอนชูและมันก็ทำให้เขาตัดสินใจเอาผ้าขาวมาพันเป็นหน้ากาก Moon Knight แล้วก็หนีออกจากที่นี่ครับในตอนนั้นเองที่เขาเห็นบ๊อบบี้กับบิลลี่กลายสภาพไปเป็นอสูรกายเห็นเมืองด้านนอกปกคลุมด้วยทะเลทรายและพีระมิดตั้งอยู่ทว่าเมื่อหน้ากากถูกถอดออกภาพทั้งหมดก็กลับเป็นปกติเราก็เลยยังไม่รู้นะครับว่าอันไหนจริงอันไหนเป็นภาพหลอน มาร์คได้รับการดูแลโดยแพทย์ที่มีชื่อว่าดรเอมเมตเธอพยายามจะอธิบายอาการป่วยของเขาพร้อมทั้งโชว์หลักฐานความเพ้อฝันว่าตนเองเป็น Moon Knight ของมาร์คความสับสนก็ยิ่งถาโถมหนักขึ้นกระทั่งมาร์คได้เห็นคอนชูอีกครั้งเขาถามว่าตนเองอยู่ที่ไหนทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้กับเขาทำไมคอนชูถึงไม่ช่วยคอนชูจึงให้คำตอบว่าที่แห่งนี้อยู่เหนือ Time and Space และเราเรียกที่นี่ว่า Other Void ที่ซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นที่มาของเผ่าพันธุ์เทพแบบเดียวกับคอนชูครับเทพแบบเขาติดอยู่ในนี้มานานแสนนานว่ากันว่าเมื่อบรรพกาลชาวอียิปต์เป็นของเล่นของพวกเขาและเหล่าเทพสามารถเดินทางข้ามไปมาระหว่าง Other Void กับโลกของเราได้อย่างง่ายดายแต่ว่าตอนนี้ที่ทำได้ก็คือการส่งพลังและตัวตนผ่านร่างอวตารข้ามไปเท่านั้นอีกประเด็นสำคัญก็คือเหล่าเทพใน Other Void ก็มีสงครามกันเองและดูเหมือนว่ามีเทพตนหนึ่งที่หาทางออกไปยัง Other Void สำเร็จโดยโรงพยาบาลที่พระเอกกำลังรักษาตัวก็เป็นส่วนหนึ่งของสงครามเพราะดร.เอมเมตคนนั้นจริงๆแล้วเป็นร่างอวตารของเทพอัมมัตคือเขาเขียนแบบนั้นนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะหมายถึงอัมมิตนั่นแหละซึ่งต่อจากนั้นมาร์กกับเพื่อนๆก็รวมตัวกันหาทางหนีออกจากโรงพยาบาลแห่งนี้ส่วนเรื่องราวใน comic จะเป็นยังไงต่อไปคุณผู้ชมลองไปหาอ่านกันดูนะครับทั้งนี้ที่ผมยกเอา comic มาเล่าเพราะบริบทของเรื่องมันคล้ายกันมากผมจึงเชื่อว่าทั้งหมดที่ผ่านมาจากทั้ง3 episode ไม่น่าจะใช่ภาพหลอนมันคงเกิดขึ้นจริงๆและณตอนนี้เรื่องราวกำลังนำพาพระเอกสู่การเกิดใหม่อีกครั้งโดยการเกิดใหม่คราวนี้เราเชื่อว่ามาร์คและสตีเวนจะตกลงยอมรับกันและกันได้ซึ่งผมหมายความรวมถึงตัวเจคด้วยนะส่วนสถานที่แห่งนี้คือที่ไหนผมยังตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าให้เปิด choice ให้คุณผู้ชมผมว่ามันเป็นไปได้ทั้งพื้นที่ที่เรียกว่าลิมโบหรืออาณาเขตหลังความตายที่จะนำส่งวิญญาณไปยังภพหน้าแต่ในกรณีของมาร์กก็อาจจะเป็นอาณาเขตที่ใช้พิพากษาเขาอีกครั้งว่าจะได้กลับไปเกิดหรือเปล่าทีนี้ถ้าไม่ใช่ลิมโบก็อาจจะเป็น Other Void หรือว่า Over Void ที่คอนชูเคยพูดถึงและตัวเลือกสุดท้ายก็คือทั้งหมดเกิดขึ้นในจิตใจของพระเอกและเขากำลังอยู่ในกระบวนการพิพากษาของอัมมิตและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วนะครับเอาล่ะท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะเอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ